พงศ์ภูริศรี
และกระผมเด็กชายพงษ์พัฒนาการพิมพ์บาง
วรรณกรรมเรื่องอุสาบารสนอกเวลาสำนวน ในวันนี้พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหกจะขอนำเสนอเนื้อเรื่อง เป็นหนังสืออ่านนอกเวลาเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่เรียบเรียงโดย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก จึงจะขอนำเสนอบทละครเรื่องนี้ เพื่อแสดงความยินดีกับจังหวัดอุดรธานี ที่อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ที่ได้มรดกโลกแห่งที่สองของจังหวัดอุดรธานี ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้แล้วครับ
เขาภูพานเชิงเขาภูพระบาท มีฤาษีจันทารำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่นั้น พบเห็นนางอุสาผู้เติบโตหล่อลวง มีผมงาม มีท้าวกงพานเป็นเจ้าเมือง พระองค์ได้ไปขอนางอุสาจากท้าวฤาษีจันทราผู้เป็นอาจารย์ของท้าวกงพานได้นำมาเลี้ยงไว้มาเป็นราชธิดา นางอุสาเป็นผู้มีความงามเป็นเลิศและมีกลิ่นกายหอมกรุ่น เมื่อเติบใหญ่ได้มีเจ้าชายหลายเมืองมาสู่ขอ แต่ท้าวกงพานก็ไม่ยินยอมยกให้ผู้ใด และด้วยความหวงแหนจึงได้สร้างตำหนักไว้เป็นหอสูงไว้บนภูเขา เพื่อให้นางอุสาอยู่อาศัยขณะเรียนวิชากับฤาษีจันทราผู้เป็นอาจารย์ นางอุสาได้เล่าเรียนกับฤาษีจันทรา
준비되는 골든 플레이 이제 나 도착 late 도키요 자유롭게 고르시게 classical 내가 움직이면 뒤따르지 guardian 갖고 뛰어넘어 breaking
โอ้โห ท้าวบารสมีความเชื่อเรื่องพระแม่อุสาที่ในพระนามบารส ท้าวบารสผู้เป็นลูกชายของแก้วแหวนของท้าวบารส ท้าวบารสได้แนะนำพระสนมของตนให้เป็นท้าวเมียตัวและพระมเหสีคน โดยพระมเหสีของท้าวบารสมีทั้งหมดสี่คน ท้าวบารสและพระสนมทั้งสี่ได้พากันจัดงานรื่นเริงภายในพระราชวัง
แต่ถึงอย่างไรนั้นท้าวบารสก็ยังรู้สึกเบื่อหน่ายจึงสั่งให้เหล่าทหารพาไปอาบน้ำ ทางด้านนางอุสาที่อยู่ในหอคอยและเหล่าพระสนม นางอุสา
นางอุสาได้เก็บดอกไม้มาร้อยเป็นมาลัยลูบผมและลอยน้ำไปพร้อมเสี่ยงทายหาคู่ พวงมาลัยได้ลอยไปจนถึงเมืองประโคมเมืองหลวงที่มีท้าวบารสเป็นโอรสของเจ้าเมือง ท้าวบารสรู้โดยสัญชาตญาณว่าใครสักคนที่ส่งพวงมาลัยมาจะต้องเป็นผู้หญิงที่สวยมาก จึงปราศจากความลังเลสงสัยเขาเที่ยวน้ำออกไปทางคันนาหวังจะได้พบกับคนที่ส่งมันมา เมื่อถึงเวลาพระอาทิตย์ขึ้น ท้าวบารสก็ได้ค้นพบหอคอยนางอุสาจากที่นั่นเขาเห็นใบหน้าของนางจากแสงแรกแห่งรุ่งอรุณ ราวกับว่าชื่อของเธอคือชะตาชีวิต และเขาก็สอบให้นางตกหลุมรักนางในทันที
ครั้นได้เห็นนางอุสามาเข้าเฝ้าหลายครา จึงเกิดความสงสัยยิ่งนัก จึงเสด็จพร้อมด้วยมเหสี ไปหานางอุสาที่หอคอย ครั้นได้พบนางอุสา อยู่กับท้าวบารส จึงโกรธแค้นยิ่งนัก จึงสั่งให้ทหารเข้าจับท้าวบารสไว้
บักบุรุษโตน้อย บ่เจียมสังขาร มึงเป็นไผมาเฮ็ด อัปรีจังซี่ ทั้งอีลูกบ่ฮักดี เป็นใจกับเขา พอเม็นให้อยู่เน่า ในหอห้องน้อย กลับมาปล่อยกายใจ ให้สายสมสิทธิ์ เฮ้ยทหารเฝ้าติด เอาบักอัปปีนี้ ประหารให้มรณัง
ข้าแต่องค์ราชา มานพน้อยนี้ แม่นโอรสท่านท้าว ปะโคดาวแก่นนคร คันองค์ท่านสิให้ ประหารเหี้ยนปลดชีวิต ข้าน้อยว่ามันสิผิด ธรรมเนียมโบฮานเว้า อีกทั้งท่านปะโคท้าว สิโกรธแค้นหลาย เลยสิพานก่อให้ แม่นศึกใหญ่แท้ เดือดร้อนทั่วแผ่นดิน
ครั้นได้ฟังคำทักท้วงจากอำมาตย์ ท้าวกุมภารจึงออกอุบายที่จะฆ่าท้าวบารส โดยให้สร้างวัดแข่งกันกับพระองค์ โดยให้เวลาที่ถึงดาวเพชรขึ้นให้หยุดก่อสร้าง ถ้าใครสร้างไม่เสร็จจะต้องตัดเศียรตัวเอง ด้วยพระองค์เห็นว่า ท้าวบารสมีไพร่พลเพียงน้อยนิด อย่างไรเสียก็สู้พระองค์ไม่ได้ ท้าวบารสรับคำท้า ได้พาทหารและเสนาที่ติดตามพระองค์มา ช่วยกันสร้างวัดขึ้นทันที ท้าวกุมภารซึ่งมีทหารและลี้พลมากมาย ได้สร้างวัดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพียงไม่กี่เวลา ก็สามารถสร้างวัดได้แล้วกึ่งหนึ่ง ข้างฝ่ายท้าวบารส ที่มีทหารติดตามมาเพียงน้อยนิด แต่ด้วยความรักที่มีต่อนางอุสา จึงเร่งให้ทหารและเสนาที่ติดตามมาสร้างวัดอย่างรวดเร็ว แต่ ถึงจะเร่งอย่างไร ตั้งใจอย่างไร ด้วยกำลังคนเพียงไม่กี่คน การสร้างวัดก็เป็นไปด้วยความล่าช้า อย่างไรก็สร้างไม่ทันท้าวกุมภารอยู่ดี เดือดร้อนไปถึงพี่เลี้ยงของนางอุสา เห็นว่าอย่างไรเสีย ท้าวบารสคงจะสร้างวัดแพ้ท้าวกุมภารแน่นอน นางจึงออกอุบายที่จะช่วยท้าวบารส โดยจะหลอกให้ทหารของท้าวกุมภารหยุดสร้างวัด จึงปีนขึ้นบนต้นไม้สูง แล้วจุดคบไฟไว้ เพื่อให้ทหารของท้าวกุมภารเข้าใจว่าดาวเพชรขึ้นก็จะหยุดสร้าง
ไทเฮาไทเฮาไทเฮาเห็นบ่หัน ดาวเพชรขึ้นแล้วเสาเสาเฮ็ด
ด้วยกลอุบายของพี่เลี้ยงนางอุสา ทำให้ทหารของท้าวกุมภารหยุดทำการก่อสร้างวัด แต่ลี้พลของท้าวบารสยังสร้างวัดต่อไป จนเสร็จสมบูรณ์ อนิจจา มายาแห่งอิทธิเทพ ทำให้การก่อสร้างวัด ของพระยากุมภารไม่แล้วเสร็จ แต่ ด้วยทิฏฐิมานะของกษัตริย์ ตรัสแล้วไม่คืนคำ ท้าวกุมภาร จึงต้องตัดเศียรตัวเอง ตามคำพูดที่ว่าไว้ กับท้าวบารส
เฮายอมแพ้เจ้าแล้ว โอรสท้าวปะโค เฮาสร้างวัดบ่แล้ว เฮานั้นต้องตาย แต่ก็ขอฝากไว้ อนงนาถอุสา ผู้เฮาแพงปานหน่วยตา ดวงใจของเฮาแท้ ท่านโกรธเคียดให้กัน ใหญ่น้อยค่อยๆว่า ขออย่าได้ตีค่า อภัยนั้นแม่นอย่าลืม
หลังจากที่ท้าวกุมภาร ได้ตัดเศียรตัวเองตามสัญญาแล้ว ท้าวบารสได้นำนางอุสากลับสู่เมืองปะโค และได้ประกอบพิธีอภิเษกสมรส ขึ้นเป็นพระชายาอีกหนึ่งองค์
นี่คืองานอภิเษกสมรสของท้าวบารสและนางอุสา
ท้าวบารสเป็นยิ่งนัก พยายามหาโอกาสกลั่นแกล้งและทำร้ายอยู่ตลอดเวลา ครั้นได้โอกาส เหล่าชายาเก่าของท้าวบารส ได้ติดสินบนปุโรหิต ให้ปุโรหิตแกล้งเพชรทูลต่อกษัตริย์แห่งปากเทว่า ท้าวบารสอายุครบเบญจเพส จะมีเคราะห์ใหญ่หลวง ขอให้ออกเดินป่าเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ ครั้นพอท้าวบารสออกจากเมือง บรรดาชายาของท้าวบารส จึงหาทางกลั่นแกล้งนางอุสาตลอด
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาว่าเต่าตำเตี้ยสิยกให้โตสูง ต้องเอาหูมาจูบเอาหน้ามาล่อ เขาว่าขี่ข้างคากอยากได้ขึ้นวอก เอามายามาล่อให้ผู้ชายหลง เขาว่ายิ่งหน้าด้านอยากได้ผัวคนอื่น เขามีเมียอยู่แล้ว ยิ่งแลน้ำเขาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไผไผ เจ้าว่าไผ บอกมา บ่ได้ว่าไผ หรือว่าไผก็ได้ คันกินปูนห่อนท้องก็รับเอาไป <laughs> โอ้ยมีแต่คนจังไร ผัวบ่เบิ่งแยง คือข้าวเหนียวมาน้ำสิบปีบ่ได้หนึ่ง บูดจุค้าไห มึงว่าไผ ไผ ก็ได้ ที่ผัวบ่นอนนำ จังซี่มันจะเกิดอีหลีอีน้อยจัดการ นางอุสากลับมาหาแม่ของตน และร้องไห้เสียใจที่ตนเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผู้เป็นพ่อตาย คนที่รักจากใจจริงมีแต่พ่อแม่เท่านั้น
ด้วยเหตุที่บรรดาชายใหญ่ ของท้าวบารสพยายามหาโอกาสกลั่นแกล้งจะทำร้ายนางอุสาอยู่เป็นนิจ ในที่สุดนางอุสาสุดที่จะทนได้ จึงลักลอบออกจากเมืองปาโคพร้อมด้วยพี่เลี้ยงกลับสู่หอห้องบนเขาภูพานด้วยความบอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจ สุดที่จะหาอะไรมาเยียวยา ปากก็ละเมอเพ้อหาแต่
อ้าย อ้ายบารถของน้อง อ้ายบารถของน้อง อ้ายบารถเอ๋ยเบิดบุญน้องเคยสร้างพลาเฮาเคยได้ห่วม คันแม่นข้าสิไปแล้ว น้องนี่บ่เตามา สิบนิ้วขอวันทา กราบลาอ้ายบารถ อุตสาห์ขอลาจากอ้าย ชาติหน้าจั่งพ้อกัน
อ้ายบารถมาแล้ว อุสา อุสาเอ้ย
ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอมีใจให้ฉัน ผิดที่เราสองคนรักกัน แต่เธอนั้นยังมีเจ้าของ เธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆ อีกไม่นานก็ต้องเลิกกัน กับความรักที่ไม่มีวันที่ได้ครอบครอง น้องอุสาน้อย วาสนาบ่เคียงคู่ ขอกราบลาบารถอ้าย ขอให้อยู่ดี อันว่าวาสนามี ชาติหน้าสิพ้อกัน โลกมนุษย์หรือสวรรค์ แม่นบาดาลก็ยอมได้ ขอว่าเพียงแต่ให้ได้พ้อท้าวบารสของน้อง น้อง น้องขอลาจากไป ชาติหน้าค่อยพ้อกัน
อุสา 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 ชาตินี้ คันขาดน้อง อ้าย อ้ายนี่บ่ขออยู่ ขอตามนางนวลน้อง อุสาน้อยแม่นพะนาง คันคันชาติหน้ามีจริง ขอให้เจ้าจำจื่อ ว่าบารถผู้อ้าย ขอมีเจ้าแต่เพียงผู้เดียว อุสา อุสา อุสา
ด้วยบุพกรรมที่นางอุสาทำให้พ่อต้องตาย ซึ่งถือว่าเป็นการอกตัญญูทำให้นางอุสาต้องตาย จึงกลายเป็นตำนานรักท้าวบารสและนางอุสามาถึงปัจจุบันนี้
สูงก็เลยลำบาก เริ่มจะเหงาหัวใจ ปล่อยให้ลอย แมนยู ขอโทษกันเดี๋ยวนี้ ขอโทษ น้องนายขอโทษแมนยู ตอนนี้มันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ ไม่อยากจนเช้าใจ ก็มันรักไปแล้วใจให้ทำเช่นไร ไม่มีทางที่รู้ที่ฉันกลับไปแน่นอนถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมกลับใจ ก็มันรักไปแล้ว
ผู้ทำการจัดแสดงขอขอบคุณมาก
จะให้ทำเช่นไร ปล่อยไปตามหัวใจของที่ดับเบิลแสดง
ที่ติดตามเรื่องราวของ ทางผู้ทำการจัดแสดงได้ปรับบทให้เข้ากับบริบทของช่วงของช่วงชั้นนักเรียนป .สี่ ถึง ป .หก ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ ขอขอบคุณครับ